ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ ต่อมาจาก อี พี ที่แล้วนะครับ เพราะที่ค้างไว้ใน อี พี ที่แล้วก็จะเป็นเรื่องของการ วิเคราะห์อัตราการทำกำไร แต่ทีนี้เนี่ยผมก็จะ อี พี เนี้ยจะมาแนะนำในเรื่องของ รู้จักในเรื่องของเดบิตเครดิตนะ ซึ่ง ผมก็จะแนะนำง่ายๆแล้วกัน เพราะว่าจริงๆผมก็ยังไม่ชำนาญหรอก ผมไม่ใช่นักบัญชี นะ ผมก็แค่ เป็นคนขี้สงสัยอะแหละ เออว่าการจัดทำงบการเงินมันมันเป็นที่มาที่ไปอะไรยังไงอะ อะไรแบบคือเกณฑ์คงค้างเกณฑ์เงินสดทุกอย่างเนี่ยผมก็หามา ซึ่ง จริงๆหลักการที่ง่ายที่สุดก็คือเราต้องเข้าใจในเรื่องของ หลักการบัญชีคู่เดบิตเครดิต นะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่สาระสำคัญอะไรมากหรอก แต่ว่า มันก็จริงๆเป็นสิ่งที่ต้องรู้ บ้าง นะ รู้บ้างก็ดี นะ ซึ่ง ในเรื่องของหลักการบัญชีคู่เนี่ย คือ เดบิต มันจะอยู่ฝั่งซ้ายนะ ฝั่งด้านเดบิตเนี่ย ซึ่งด้านเดบิตก็มันจะมีสินทรัพย์บวกค่าใช้จ่าย และจะต้องเท่ากับด้านเครดิตเสมอ ซึ่งด้านเครดิตก็มี รายได้ บวกหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของ นะ เนี่ย ซึ่งสมการ สมการเนี่ย สมการบัญชีเนี่ย มันจะต้องเท่ากันเสมอ อย่างที่ผมให้ดูตัวอย่างเนี่ย สมการบัญชีนะ เนี่ย สินทรัพย์ บวกค่าใช้จ่ายเท่ากับรายได้บวกหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของ ซึ่ง พอเนี่ยเราได้สมการบัญชีมาเนี่ย ห้าหมวดแล้วนะ เขาจะเรียกหมวดบัญชี หมวดบัญชีห้าหมวด ซึ่งด้านของเดบิตเนี่ย เดบิต ทางฝั่งซ้ายนะ มันก็คือการเพิ่มขึ้น ซึ่งตรงกันข้ามเหมือนกัน ถ้าสินทรัพย์หรือค่าใช้จ่ายลดลงเนี่ย มันจะเป็นด้านเครดิต ส่วนของ ฝั่งขวา ฝั่งด้านเครดิตเนี่ย เมื่อรายได้หนี้สินหรือส่วนของเจ้าของเนี่ยเพิ่มขึ้น มันจะเป็นรายการเครดิต แต่ตรงกันข้ามนะครับ ถ้าสามอย่างเนี่ยมันลดลง มันก็คือด้านเดบิต ซึ่งของหลัก หลักการบัญชีคู่เนี่ย เขาก็จะมี อะไรสมุด รายวัน สมุดแยกประเทศ จนไปถึงทำงบทดลองอะไรพวกนี้ จนกลายมาเป็นงบการเงิน นะ เขาก็ใช้หลักหลักนี้ เสมอ ซึ่งก็คือเดบิตจะเท่ากับเครดิต อธิบายสั้นๆแค่นี้พอ อ่ะ ต่อมานะครับ ผมก็จะมา แนะนำห้าหมวดบัญชี โดยผมก็จะ พูดถึง นิยามมันละกัน เป็นนิยามเลย ก็หมวดแรกนะ หมวดที่หนึ่งคือหมวดสินทรัพย์หรือ asset สินทรัพย์ก็คือสิ่งที่บริษัทหรือองค์กรเนี่ยถือครองและมีมูลค่ามีมูลค่าทางเศรษฐกิจ ทีนี้มันก็จะแบ่งสินทรัพย์เนี่ยออกเป็น สองสองประเภท ประเภทแรกก็เป็นสินทรัพย์หมุนเวียน ก็คือสินทรัพย์ที่คาดว่าจะเปลี่ยนเป็นเงินสดเนี่ยหรือจะใช้สามารถใช้หมดเนี่ย ในระยะไม่เกินในระยะเวลาไม่เกินหนึ่งปี เช่นเงินสดลูกหนี้การค้าสินค้าคงคลัง ประเภทที่สองก็จะเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน ซึ่งสินซึ่งสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเนี่ยก็เป็นสินทรัพย์ที่มีอายุการใช้งานเนี่ยมากกว่าหนึ่งปี เช่นอุปกรณ์เครื่องจักรอาคารและที่ดิน หมวดที่สองนะหมวดหนี้สินนะครับหรือ liability เนี่ย หนี้สินก็คือภาระที่บริษัทต้องชำระให้กับบุคคลหรือองค์กรอื่นในอนาคต ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภท หลักๆได้แก่ประเภทแรกนะครับหนี้สินหมุนเวียน ก็คือหนี้สินที่ต้องชำระต้องกำหนดชำระเนี่ยภายในหนึ่งปี ยกตัวอย่างเช่นเจ้าหนี้การค้า เงินกู้ยืมระยะสั้น เงินกู้ยืมระยะยาวที่ถึงกำหนดชำระในหนึ่งปี อันนี้มันก็จะอยู่ในสินทรัพย์หมุนเวียน ประเภทที่สองก็จะเป็นหนี้สินไม่หมุนเวียน เมื่อกี้พูดผิดป่าวะ เออ อ่ะประเภทที่สองก็คือหนี้สินไม่หมุนเวียน ก็คือหนี้สินที่ต้อง ชำระ โดยมีระยะเวลามากกว่าหนึ่งปีนะครับเช่นเงิน กู้ยืมระยะยาวหนี้พันธบัตร หรือว่าหุ้นกู้ที่มีกำหนด ระยะเวลาเกินหนึ่งปี ในส่วนที่บัญชีหมวดที่สามนะครับก็จะเป็นหมวดของส่วนของเจ้าของหรือ equity ซึ่งส่วนของเจ้าของเนี่ยมันก็คือ เหมือนทุนของเราแหละก็คือมูลค่าทางการเงินเนี่ย ที่เหลือหลังจากหักหนี้สินออกจากสินทรัพย์ โดยแสดงสิทธิ์ในทรัพย์สิน ของเจ้าของหรือของผู้ถือหุ้น มันก็คือส่วนของเราแหละ ก็คือสินทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยลบกับหนี้สินเนี่ย สุทธิเท่าไหร่มันก็จะเป็นของของเรา แค่นั้นก็คือส่วนของเจ้าของ ซึ่งหมวดเนี้ยมันก็จะมี อะไรบ้างอ่ะ ก็จะมีในเรื่องของทุนจดทะเบียน ก็คือทุน ทุน ทุนเริ่มแรกนะครับ มีกำไรสะสมนะแค่นี้ หมวดที่สี่ก็จะเป็นในเรื่องของรายได้นะครับ หรือ revenue รายได้ก็คือการที่บริษัทได้รับเงินหรือ มูลค่าทางเศรษฐกิจจากการดำเนินธุรกิจ ซึ่งแบบว่าอาจจะเกิดจากการขายสินค้าหรือบริการหรือการลงทุนอื่นๆ ซึ่งรายได้ มันก็จะแบ่งได้หลายประเภทนะครับ ก็ขึ้นอยู่ที่ ธุรกิจ เรา เราประกอบธุรกิจอะไร อาจจะเป็นรายได้จากการขายหรือว่ารายได้จากการให้บริการหรืออื่นๆก็ว่าไป หมวดที่ห้านะครับ หมวดของค่าใช้จ่ายหรือ expense ค่าใช้จ่ายก็คือต้นทุนที่เกิดขึ้น ในการดำเนินธุรกิจ เช่นพวกต้นทุนสินค้า การขายและบริการ ค่าบริหารจัดการ ค่าจ้างพนักงาน ค่าเช่า ก็ตามแต่เนี่ย มันก็อยู่ในหมวดของค่าใช้จ่ายหมด ค่าใช้จ่ายดอกเบี้ย ค่าเสื่อมราคานะก็ต้องจัดจัดเป็นหมวดของค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็ อาจจะทำให้ เขาเรียกไงมันเป็นตัวลดลงของรายได้ ก็จะกระทบต่อกำไร ของบริษัทเนี่ยอะไรก็ว่าไป นะหมวดบัญชีของ ของห้าหมวดบัญชีเนี่ยก็มีคร่าวๆเท่านี้เนี่ยรายการเดบิตเครดิต ก็ดูเอาตามภาพฉายนะครับ อันนี้มาดูตัวอย่างเลย เนี่ยตัวอย่างอย่างอย่างเช่นเนี่ยงบ ผมยกตัวอย่างนะ C Company แล้วกันบริษัท C เนี่ย รายการ ทางด้านเดบิต มีเงินสด สองพันห้าร้อย มีลูกหนี้ เอ้ยไม่ใช่ผิดอัน อ่ะบริษัท C Company นั่นแหละ ด้านเดบิตก็จะมีเงินสด สามพัน สินค้าคงคลัง สี่พัน รวมเป็น เจ็ดพัน ซึ่งจะเท่ากับเครดิตก็คือมีหุ้นทุนเนี่ย ห้าพัน แล้วก็กำไรสะสม สองพัน นี่เห็นปะ เดบิตเครดิตเท่ากัน อ่าสมมุติว่าเมื่อเกิดเมื่อเกิดเหตุการณ์ เนี่ยในระหว่างงวดเนี่ยมีการขายสินค้า โดยขายเชื่อ จำนวน สามพัน และมีต้นทุนขาย หนึ่งพันแปดร้อย มีค่าใช้จ่ายต่างๆเกิดขึ้น ห้าร้อย ทีนี้เราก็จะมาแยกรายการเดบิตเครดิตมาเป็นเป็นอย่างๆไป เริ่มแรกตั้งแต่การขายสินค้าเป็นเงินเชื่อ สามพัน การขายสินค้าเป็นเงินเชื่อ สามพัน เนี่ย ก็คือเราเราขาย ขายของไปนี่แหละ แล้วเรา บันทึกจำนวน สามพัน เงินเชื่อก็คือเงิน เงินที่เราให้เครดิตเขาไปแต่ยังไม่ได้จ่ายจริง เมื่อเปรียบเทียบ มันก็คือลูกหนี้ ลูกหนี้การค้าของเราเนี่ยแหละ ทีนี้มันจะบันทึกเดบิตเครดิตได้อย่างไร อ่ะมันก็จะเริ่มมาที่รายการของฝั่งเดบิตก่อน เราก็จะเดบิต ลูกหนี้การค้า สามพัน เราก็จะไปเครดิตรายได้ สามพัน เนี่ยพูดอย่างนี้พองงไหม ไม่น่างงนะ เนี่ยก็ตามตามตามภาพเลยที่ผมทำเนี่ย ก็คือรายได้เราเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นก็คือ รายได้ก็คือเครดิต ก็จะทำให้ฝั่งของเดบิตก็คือฝั่งสินทรัพย์เนี่ยลูกหนี้การค้าเราเพิ่มขึ้นเหมือนกัน เดบิตจะเท่ากับเครดิตแหละ ทีนี้สมการดุลตรงนี้ก็จบไป อ่าต่อมาก็มีต้นทุน มีต้นทุนขาย หนึ่งพันแปดร้อย บาท ต้นทุน ต้นทุนมันก็คือค่าใช้จ่าย เหมือนกัน แล้วเราขายอะไร สินค้าไง สินค้าคงคลัง เมื่อมาดูฝั่งเดบิตเนี่ย เราก็ต้องเดบิตต้นทุนเนี่ย หรือเป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น เราก็จะเดเราก็จะได้เดบิต หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็เครดิต สินค้าคงคลัง หนึ่งพันแปดร้อย เหมือนกัน ก็คืออะไร เราเดบิตเป็นค่าใช้จ่ายหรือต้นทุนเนี่ย เพิ่มขึ้นในฝั่งค่าใช้จ่าย แล้วเรา มันเกิด ทำให้สินค้าคงคลังเนี่ยมันลดลง ก็จะเป็นด้านเครดิต แล้วก็มีค่าใช้จ่ายอื่นๆเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกห้าร้อยก็ง่ายเลย ซึ่งมันเกิดขึ้นก็คืออะไร เราก็ต้องเดบิตค่าใช้จ่ายมาห้าร้อย แล้วฝั่งเครดิตอ่ะฝั่งเครดิตก็คือเงินสด ใช่ ตรงนี้ในการดำเนินธุรกิจ เงินสดที่เป็นสินทรัพย์ของเราเนี่ยมันก็จะลดลงไป เนี่ยเราก็จะบันทึกรายการเนี่ยง่ายๆดังนี้เลย เดบิตก็คือเพิ่มขึ้นของค่าใช้จ่ายห้าร้อยแล้วก็เครดิต ก็คือเงินสดในสินทรัพย์ของเราเนี่ยลดลง ซึ่ง ก็มาดูคร่าวๆเนี่ยก็สรุปพอโยงมาเนี่ยในฝั่งของสินทรัพย์เนี่ย เราก็จะมีอะไรมีลูกหนี้เพิ่มขึ้น สามพัน สินค้าคงเหลือลดลง แปดพันแปดร้อย ก็จะเหลือเท่าไหร่ สองพันสองร้อย มีค่าใช้จ่าย ห้าร้อยซึ่งมันก็ทำให้เงินสดลดลงไป จนเหลือ สองพันห้าร้อย ทีนี้มาดูฝั่งรายได้การบันทึกในงบกำไรขาดทุนก็จะเป็นอะไร เรามีรายได้ สามพัน ลบกับต้นทุนขาย หนึ่งพันแปดร้อย ลบกับค่าใช้จ่าย ห้าร้อย อ่าเราก็จะเหลือกำไรเนี่ยเจ็ดร้อย ซึ่งกำไรเจ็ดร้อยเนี่ย มันก็จะ เอาไปแสดงอยู่ในส่วนของการเปลี่ยนแปลงของส่วนผู้ถือหุ้น เจ็ดร้อยเนี่ยมันก็อยู่ในกำไรสะสม กำไรสะสมซึ่ง เขาจะไปทำอะไรต่อมันก็เรื่องของบริษัทซึ่งจริงๆก็ส่วนใหญ่ตามงบการเงินเนี่ยเขาก็จะจ่ายปันผลมาให้ผู้ถือหุ้นตามผลประกอบการอะไรก็ว่าไปนะ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย พอมาทำเป็นงบการเงินมันก็จะเปลี่ยนแปลง มาจาก อะไร นี่ดังนี้เลยเห็นปะก่อนและหลังเนาะ ก่อนนั้นมีเงินสด สามพัน สินค้าคงคลัง สี่พัน มีกำไรสะสม สองพัน หุ้นทุน ห้าพัน มันก็ทำให้เปลี่ยนแปลงเป็นมีเงินสดลดลงเหลือ สองพันห้าร้อย ลูกหนี้การค้าเพิ่มขึ้น สามพัน สินค้าสินค้าคงคลังลดลง สองพันสองร้อย รวมสินทรัพย์ก็เป็น เจ็ดพันเจ็ดร้อย อันนี้ฝั่งเดียวกันนะครับ ฝั่งของทุนเรามันก็ได้แหละ เราก็ได้เครดิต เครดิตกำไรเข้ามาเป็นกำไรสะสมเจ็ดร้อย เห็นปะซึ่งการบันทึกเดบิตและเครดิตเนี่ยมันจะเท่ากันเสมอ นะ เนี่ยหลักๆจริงๆของ อี พี นี้ก็ ผมมาอธิบาย ให้ทุกคนเข้าใจแล้วกันเรื่องของเดบิตเครดิตแบบ กระทัดรัดอะนะ เออก็ จริงๆในเรื่องของการ วิเคราะห์งบการเงินหรือว่าการวิเคราะห์บริษัทที่เราจะลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ย จริงๆเรื่องนี้ผมมองว่าก็ไม่ได้สำคัญหรอก นะ แต่ว่าจริงๆรู้ไว้มันมันก็ดีนะเรื่องเดบิตเครดิตเนี่ยเพราะบางครั้งเนี่ยบางบริษัท อย่างพวกกลุ่มประกันภัยกลุ่มธนาคารอะไรพวกเนี้ยเขาก็ อาจจะมีงบการเงินที่มันก็แปลกๆอ่ะ ซึ่งอย่างคนอย่างผมนะที่แบบเออไม่ได้เรียนมันเรื่องด้านบัญชีอะไรพวกนี้มันก็ เออมันไม่เข้าใจแล้วผมเป็นคนที่ไม่เข้าใจแล้วมัน สไตล์การใช้ชีวิตของผมหรือว่าปรัชญาของผมนะคือคือต้องเข้าใจ นะผมก็พยายามหาความรู้เติมเต็มไปเรื่อยแหละนะ มันมันไม่สามารถหยุดอยู่กับที่ได้แหละบางอย่าง บางอย่างถ้าเราเลือกที่จะปล่อยผ่านเนี่ยบางอย่างมันก็จะอาจจะออกมาทำร้ายเราเป็นข้อผิดพลาด ซึ่งผมก็มีข้อผิดพลาดก็เยอะเหมือนกัน ก็พยายามอุด อุดช่องว่างกันไปนะ ก็ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะไปพูดเรื่องนี้นะครับเดบิตเครดิต ส่วนใครที่อยากจะศึกษาหรือว่าไปเรียนรู้เพิ่มเติม ก็ไปศึกษาได้นะครับ นะทุกวันนี้เรา ศึกษา หาความรู้เนี่ยมันมันน่าจะง่ายกว่าสมัยก่อน นะทุกวันนี้เปิดไป search Google search ถาม ChatGPT ก็ได้นะเขาก็ตอบเราได้หมด นะพยายามหาความรู้ไปเรื่อยๆนะอย่าหยุด นะเชื่อผม แล้วก็ สำหรับ อี พี นี้ก็ก็จบไว้ไว้แค่นี้นะผมก็ไม่ค่อยได้มีเวลามาทำนะเพราะช่วงนี้ก็ ทำงานเยอะเหมือนกันนะเหนื่อยก็ไม่ได้ทำอะไรขี้เกียจพูดตรงๆก็เดี๋ยวผมก็จะมาทำ อี พี ต่อไปเรื่อยๆแหละนะ มาแชร์ความรู้อะไรก็ว่าไปนะ เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะทำเรื่อง การประเมินมูลค่าหุ้นของผมแล้วกัน นะ อืมง่ายๆ ซึ่งหลักการที่ผมใช้ก็ไม่ไม่ได้ยากอะไร เข้าใจง่ายมากในเรื่องของการประเมินมูลค่า ในราคาไหนที่เราจะซื้อที่เหมาะสมสำหรับเรานะ สำหรับวันนี้ผมก็ ขอลาไปก่อนนะไว้พักผ่อนมั่งรู้สึกช่วงนี้ งานเยอะผิดปกติไม่รู้ นะครับ สวัสดีครับ